สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพิจิตร วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพิพิธภัณฑ์นครชัยบวร วัดหิรัญญาราม วัดบางคลาน ตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร สำหรับนครชัยบวร ปัจจุบันคือตำบลบางคลาน ตำบลบ้านน้อย อำเภอโพทะเล ตามตำนานของชุมชน และบันทึกในพงศาวดารเหนือ เป็นเมืองของพระยาโคตบองเทวราชราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งเป็นยุคขอมเรืองอำนาจ พิพิธภัณฑ์นครชัยบวรสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยพระครูพิบูลธรรมเวช หลวงพ่อเปลือง ซึ่งทราบว่าในเขตอำเภอโพทะเล เป็นที่ตั้งเมืองเก่า จึงเก็บสะสมรวบรวมโบราณวัตถุ จัดแสดงไว้ในกุฏิไม้ และมีญาติโยมนำมาบริจาคเป็นจำนวนมาก จึงสร้างเป็นมณฑปสองชั้น ชั้นล่างจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ ได้รับความร่วมมือจากพิพิธภัณฑสถานแห่งรามคำแหงสุโขทัย ดำเนินการจัดแสดงศิลปวัตถุ และโบราณวัตถุจำนวน สองพัน ชิ้น เช่น เครื่องถ้วยลายครามสมัยสุโขทัย อยุธยา เครื่องเบญจรงค์ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เครื่องถ้วยลายครามจากจีน และเครื่องเงินอาทิเช่นหมาก เครื่องปั่นด้าย เครื่องพิมพ์ลายผ้านอกจากนี้ยังจัดแสดงกระปุกมีหู สมัยสุโขทัย และพระพุทธรูปปางต่างๆ เช่น ปางมารวิชัย และพระเครื่อง ตำรายาสมุดข่อยของหลวงพ่อเงิน ตลอดจนโบราณวัตถุที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีกจำนวนมาก โอกาสนี้เสด็จขึ้นชั้นสองทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชารูปเหมือนหลวงพ่อเงินอดีตเจ้าอาวาสวัดบางคลานสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ด้านหลังหลวงพ่อเงินประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระพุทธรูปยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายและอัฐิของหลวงพ่อเงินพร้อมด้วยงาช้างสิบหกกิ่งซึ่งได้ขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้พระครูวิสุทธิวรากรวิทยาคุณวโรเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามถวายพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ปางห้ามสมุทรและรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี หลวงพ่อเงินพุทธโชติเกิดในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นชาวบางคลานเป็นพระนักวิปัสสนาได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และสมณศักดิ์เจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนาเป็นเพื่อนสนิทกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทและเป็นศิษย์สำนักเดียวกันสามารถรักษาผู้ป่วยด้านวิชาแพทย์แผนโบราณเช่นยาสมุนไพรหรือน้ำมนต์ หลวงพ่อเงินได้พัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรืองทั้งรวบรวมปัจจัยที่ได้จากการสร้างวัตถุมงคลและการบริจาคร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาก่อสร้างโบสถ์วิหารวัดและศาลาพักร้อนริมทางจึงเป็นที่เคารพนับถือของคนไทยทั่วสารทิศ ส่วนวัดหิรัญญารามเดิมชื่อวัดตะโกเป็นวัดร้างหลวงพ่อเงินได้บูรณะวัดขึ้นใหม่เมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นสถานที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานปัจจุบันเป็นที่รู้จักในชื่อวัดหลวงพ่อเงิน จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเมือง ซึ่งจังหวัดพิจิตรร่วมกับส่วนราชการและประสบกนิกรชาวจังหวัดพิจิตรทุกหมู่เหล่าได้จัดทำโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคเหนือตอนล่างและเป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงเปิดโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับทรงเปิดสนามจักรยานสราญจิตมงคลสุขซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อมีความหมายว่าสนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้จิตใจสำราญเป็นมงคลและสุขสบายประกอบด้วยทางปั่นจักรยานรอบบึงสีไฟความยาว สิบจุดสองแปด กิโลเมตร สนามจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ สนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กเล็กและสนามพัมแทร็กที่ได้มาตรฐานตามแบบของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สามารถจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติได้ บึงสีไฟเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์โดยในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงเห็นว่าเมืองพิจิตรเป็นพื้นที่ลุ่มเต็มไปด้วยลุ่มน้ำลำคลองโดยเฉพาะบึงสีไฟที่มีน้ำตลอดปีจึงทรงเรียกเมืองพิจิตรว่าโอคบุรีแปลว่าห้วงน้ำเดิมมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ปัจจุบันเหลือเพียง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ไร่ที่ผ่านมาประสบปัญหาแหล่งน้ำตื้นเขินปริมาณน้ำไม่เพียงพอในฤดูแล้งและปัญหาจากการขุดลอกในอดีตซึ่งส่งผลกระทบต่อพันธุ์ปลาและพืชน้ำภายหลังการฟื้นฟูและพัฒนามีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปลูกต้นไม้และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบอีกทั้งพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติทำให้บึงสีไฟกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่เป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานในโอกาสวันปากีสถานของสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พณท่านนายอาซิฟ อาลี ซาดาลี ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานกรุงอิสลามาบัด ในโอกาสวันปากีสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวปากีสถานมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีที่สัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและขอให้ท่านประธานาธิบดีมั่นใจได้ว่าประเทศไทยจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันทั้งในด้านการค้าการลงทุนการศึกษาและวัฒนธรรมให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปอีกเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงโขน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถานศึกษาในพระราชานุเคราะห์ เข้าร่วมงาน แปด แห่งได้แก่ โรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย กาญจนาภิเษกวิทยาลัย ช่างทองหลวง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนพระดาบส และโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการนี้พระราชทานทุนการศึกษาประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรแก่นักเรียนนักศึกษาจำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบจัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบห้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดสอนมาครบ สี่สิบเอ็ด ปี โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันความสามารถทางวิชาการประเภทต่างๆ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง หก รายการ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา แล้วทอดพระเนตรการบรรเลงวงอังกะลุงเพลงชวาของนักเรียนศูนย์ทดลองเด็กหูหนวกปฐมวัยและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามตามกวางของนักเรียนชั้นประถมวัย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงประสบความสำเร็จในความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก ในการเข้าร่วมประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้าที่ประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังที่ทำการองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส โดยมีนางสาวอุศนาเพียรนนท์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา นายรองวุฒิวีรบุตรเอกอัครราชทูตรองผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาพร้อมด้วยดรเทรดดอสแอดฮานมเกเบรเยซูสผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้ผู้บริหารระดับสูงและคณะเจ้าหน้าที่ขององค์การอนามัยโลกเฝ้าฉายพระรูปด้วย จากนั้นองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ส่งเข้าร่วมการประชุมเพื่อทรงหารือกับองค์การอนามัยโลกเกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือในการจัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้าภายใต้แนวคิดความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีรวมถึงแนวทางความร่วมมือด้านพิษวิทยาอนามัยสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก ในการนี้ดรเทรดดอสแอดฮานมเกเบรเยซูส
Your Royal Highness, as head of the
ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก
Chulabhorn
ได้กล่าวถวายการต้อนรับ โดยได้ย้ำว่าทางองค์การอนามัย โลก
and your advocacy
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง
for control of human rabies, I and Your Royal Highness,
และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้า
Chulabhorn International Science strongest relationship
จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
of preventing future pandemics.
กรมพระศรี สว่างควัตวรขัตยราชนารี
And it's also important
เสด็จมาทรงร่วมหารือ ด้วยพระองค์
for our shared work with our partners to support
เอง เกี่ยวกับแนวทางความ ร่วมมือทางวิชาการในการจัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้าที่ประเทศไทย
Thank you,
โดยองค์การอนามัยโลก
the excellent
พร้อมส่งเสริมและสนับสนุน
you have.
รวมถึงมี ความปลาบปลื้มที่ทรงจุดประกายให้เกิดการมีส่วนร่วมในการระดมสมองแสวงหาแนวทางที่มีประสิทธิภาพบริหารจัดการความเสี่ยงด้านสุขภาพ
And then on the workshop satellite roundtable
ที่สัมพันธ์กันระหว่างสุขภาพคนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะมีนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาจากองค์การอนามัยโลกได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และ
which is now focusing on
ประสบการณ์ที่น่าสนใจพร้อมกับเชื่อมั่นว่าการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้านี้จะสำเร็จตามพระนโยบาย
It's an honor to welcome Your Royal Highness back to the World Health Organization. We very much appreciate your continued collaboration as head of the Chulabhorn Research Institute.
C R I is in fact the longest serving collaborating centers in W H O's network. Your leadership and commitment to environmental health and your advocacy for control of human rabies have made the world safer and healthier.
ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระดำรัสกล่าวขอบคุณในความร่วมมืออันดียิ่ง ระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์หรือ ซี อาร์ ไอ และองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ในด้านการพัฒนาศักยภาพและงานวิจัย ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พร้อมยกย่อง โดยได้แต่งตั้งให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เป็นศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลก ด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศ ด้านบุคลากรและงานวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยา และถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมา มีข้อจำกัดจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์การอนามัยโลกก็ยังคงดำเนินกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดอบรมทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ซึ่งพระทัยที่มุ่งมั่นขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ทำให้องค์การอนามัยโลก สนับสนุนและมีส่วนร่วมกับการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่เก้า ที่จะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันนี้ทรงมีพระดำรัสถึงวัตถุประสงค์และความสำเร็จของการจัดการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ที่ดำเนินมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มาจนถึงปัจจุบัน
This year, C R I will be organizing the ninth Princess Chulabhorn International Science Congress, or P C nine, on December the fifteenth to the eighteenth of this year at the Shangri-La Hotel in Bangkok, Thailand, on the theme of The Challenges of One Health, the Role of Bioscience and Chemistry. The event will be held to commemorate the sixth cycle or seventy-two years birthday anniversary of His Majesty King Maha Vajiralongkorn.
The Princess Chulabhorn International Science Congress was initiated to provide a forum for the exchange of the latest information and the most recent advances in research among the international scientific community. Through this program, international congresses on selected topics in science and technology are typically organized every four to five years. The first Congress being held in nineteen eighty-seven on natural product to celebrate the sixtieth birthday anniversary of His late Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great or Rama the Ninth. Each Congress is attended by some one thousand scientists from throughout the world, with plenary lectures by Nobel laureates and renowned scientists, symposia on the current hot issue of the time, as well as platform and poster presentation to allow more scientists to present their research, promoting direct face-to-face communication between participants that foster research and academic collaboration.
สำหรับการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ได้จัดมาแล้ว แปด ครั้ง สำหรับครั้งที่ เก้า ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียว บทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี จะช่วยสนับสนุนการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ตลอดจนความก้าวหน้างานวิจัยตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ระหว่างนักวิชาการด้านสาธารณสุข การแพทย์ วิทยาศาสตร์ และที่เกี่ยวข้องจากทั่วทุกมุมโลก จะได้ร่วมกันขับเคลื่อน และนำไปสู่ความร่วมมือระดับชาติ ภูมิภาค และนานาชาติ ในการยกระดับคุณภาพชีวิต และการพัฒนาด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม อันจะเป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนชาวไทย และมวลมนุษยชาติ ซึ่งผู้สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม และสมัครเข้าร่วมงานประชุมดังกล่าวได้ โดยติดต่อได้ที่สำนักวิชาการสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด ห้า สาม ห้า อีเมล พี ซี แอท ซี อาร์ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ